วัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ครับเราจะพาทุกคนนะครับมาทำฟาร์ม อ้อยกันใช่ฟาร์มอ้อย มันเรียกว่าอ้อยนี่แหละหรือเปล่านะไม่แน่ใจ เริ่มแรกเลยครับเราจะอย่างแรกเลยนะครับเริ่มแรกเราต้อง ปลูกอ้อยก่อน เดินไปที่ฟาร์มอ้อยเรานี้ปุ๊บ ปุ๊บหยิบอ้อยขึ้นมาหนึ่งบล็อก วางไปเลย ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ได้ด้วยเว้ย ทำยังไงวะ อ๋อต้องวางบนดินอย่างนี้ ผมเข้าใจละ คือเราก็ต้องวางบนดินนะทุกคนบนดินนะคือแบบบนดินเลยบนดินจริงๆอะ แบบดินแบบนี้อย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ได้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เนี่ยต้องแบบดินอย่างเงี้ยมันจะปลูกได้อะผมเพิ่งรู้มันนี่แหละ นะ โอเค เข้าใจละอย่างนี้นี่เอง ขุดนี่ก่อนขุดเข้ามาเอา ทันไหมเนี่ย เป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ไปซะแล้วอ่ะ เฮ้ยได้ด้วยเหรอ แล้วปลูกข้างไปเลยนี่ปลูกข้างไปเลย นี่ปลูกข้างไปเลย อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้เองผมก็ว่าอยู่ไปปลูกไปปลูกไป ไปครับผมมา เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเพราะมันเริ่มมืดแล้ว ผมเข้าเซิร์ฟมาอีกทีมันก็มืดแล้วอะ ไม่รู้นะผมปลูกทำถูกป่ะแต่ลองดูก่อน อุ้ยโตอยู่นะ นี่เท่านี้ป่ะวะ เท่านี้แหละเนาะ ไม่ได้ด้วย นี่ เราจะทำกันประมาณนี้จากนั้นเราก็ให้เราอย่างนั้น ไงต่อดี ซึ่งเราต้องใช้ อ้อยเยอะอยู่เหมือนกัน ทีนี้เราจะทำอะไรบ้าง บอกเก็บความรู้นิดนึงครับผมอ้อยเนี่ย ต้นอ้อยเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรบ้างหนึ่งกระดาษสองเอาไปทำเป็น สมุดได้เช่นนี้นี่ปึ๊บ นี่ไหมมันจะกลายเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ แต่เราต้องถ้าหากว่าเราจะทำสมุดเนี่ยเราก็ต้องมีหนังสือด้วยเอ้ยเราก็ต้องมีหนังสัตว์ด้วยซึ่ง ผมยังไม่ได้หา <laughs> ผมยังไม่ได้เตรียมมาเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมมาแป๊บหนึ่งนะครับผมสักครู่ครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาแล้วนะครับวันที่เรียบร้อยแล้วมา อย่างนี้นี่ผมทำให้ดูนี่อย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ นี่ถางใส่ไปมับเนี่ยได้สมุดมาแล้วเห็นปะ และอย่างหนึ่งคือสมุดสามารถเอาไปทำเป็นตู้ชั้นสมุดได้ด้วย เป็นชั้นสมุดแบบไหนแบบยังไงดี ทำให้คนดูเห็น ยังไงวะ นี่เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะเป็นตู้ชั้นสมุดอย่างเงี้ย และสามารถเอาไปต่อยอดทำเป็นโต๊ะ enchant ได้ทำเป็นตู้ enchant ทำเป็นโต๊ะ enchant ห้อง enchant ที่ enchant อะไรบ้างคือหนึ่ง ดาบเพชรดาบทอง pickaxe เหล็ก pickaxe ทอง pickaxe เพชร พวก อะไรได้หมดทองหรือว่าจะเป็นชุดเกราะก็ได้ชุดเกราะ enchant ชุดเกราะ enchant ใช่ ชุดเกราะ enchant นะครับผมหรือว่าจะทำไปอย่างอื่นก็ได้ครับอย่างเช่นพวกแครอทอย่างนี้แอปเปิล enchant ก็ได้แอปเปิลทอง enchant อย่างนี้เป็นต้นก็สามารถทำได้ตั้งหลายอย่างเอางี้เดี๋ยวผม ทำให้ดูเป็นได้ไหมทำให้ดูได้ไหมหรือยังไง ทำยังไงดีป่ะ เอางี้ เอาไว้ทำใน EP หน้าแล้วกันนะครับผม ทำให้คนดูด้วยกันเดี๋ยวทำให้ดู โอ้โห เดี๋ยว ผมขอนี่โบนสักแป๊บนึงนะ โบนกูว่าขาดแคลนเหลือเกิน 15ผมไปปลูกให้อาหาร เจ้าพวกนี้ก่อนแล้วกัน ซึ่ง ผมปลูกในที่นี้ผมจะเอาอะไรบ้างก็อย่างเช่นจะเอาไปแลกของกับพวกชาวบ้านแต่ผมหาชาวบ้านไม่เจอสักทีเนี่ย ผมหาไม่เป็นวันน่ะ โอ้ โห โอ้โห ตูนี้เองเนี่ย สูงเฟ้ยใช่ ตกน้ำ ซอมบี้ไปไหนจังวะ ให้มันให้ปึ๊บมาอย่างนี้อย่างนี้ คลิปมันจะดูเร็วไปป่ะวะ หมดเกลี้ยงแล้ว เรียบร้อย เห็นว่าตอนนี้ก็ทำเป็นประมาณเชิงเท่านี้ ส่วน bone ทุกคนอาจจะรู้แต่บางคนที่เขาไม่รู้ผมจะบอกให้ bone เนี่ยสามารถทำได้จาก กระดูก แล้วก็พวกกระดูก skeleton อย่างเงี้ย เอาไว้ทำ bone นะ เราต้องมี bone เยอะนะครับทุกคน ยิ่งเรามี bone เยอะเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งทำให้ต้นไม้เราโตเร็วขึ้นมากขึ้นนะครับผม ผมขอนี่ก่อนแป๊บนึง ผมหิวว่ะ มีเนื้อให้กินบ้างไหมเนี่ยเนี่ย ไงมีใครพิเศษกับไมค์ครับบ้างอะ <laughs> ไมค์ครับทำอะไรก็ได้เนื้อที่แม่งไมค์ครับมันกินได้อะเชี่ยคิดดูดิสัส โอ้ยผมปวดแขนข้างขวามาก มันปวดตั้งแต่เช้านะมัน ระบมมันเจ็บมันโอ้โหเจ็บมาก โอเคครับเอาเป็นว่าคือสรุปได้ไงว่า ฟาร์มวันนี้ครับเราก็ได้ทำฟาร์มอ้อยแล้วเรียบร้อยสรุปได้ว่าอ้อยที่ผมทำเนี่ย สามารถเอาทำอะไรได้บ้างก็อย่างเช่น ที่ผมบอกไป สมุด แล้วก็กลายเป็น ตู้ ชั้นหนังสือแล้วก็ enchant แล้วอ้อยก็สามารถเอาไปแลกกับของได้พวกชาวบ้าน villager บ้าน villager อย่างเงี้ยก็สามารถ แลกได้เหมือนกันเช่นกัน เอางี้ว่าคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมใครที่ชอบมันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย ให้โฆษณาด้วยมากนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน